ภาคินเห็นเงาสะท้อนในกระจกเก่า ไม่ใช่เงาของเขา ในกระจกมีชายคนหนึ่งยืนอยู่หลังภาคิน เสื้อเชิ้ตขาดรุ่งริ้ง ลำตัวเปื้อนดินโคลน ครึ่งหน้าเป็นเลือกแห้งเกรอะ ดวงตาขุ่น เหมือนคนที่ไม่ได้นอนมานานหลายปี เรื่องนี้ผมไม่ได้เป็นคนเจอเอง แต่ได้ยินจากคนที่รอดกลับมา เขาเล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงสั่นๆ เหมือนยังไม่ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นบนดอยลูกนั้น คืนก่อนปีใหม่ ภาคินกับเพื่อนอีกสามคน นัดกันขับรถขึ้นดอย ตั้งใจไปนับถอยหลัง ดูทะเลหมอก รับลมหนาว ดอยนั้นคนพื้นที่รู้จักกันดีครับ ถนนลาดยางแคบๆ คดเคี้ยวเหมือนงูเลื้อย เป็นถนนที่เกิดอุบัติเหตุบ่อย แต่คนเมืองไม่ค่อยเชื่อเลย คิดว่าแค่อุบัติเหตุธรรมดา ฟ้าเริ่มมืดเร็วกว่าปกติ หมอกลงจัดจนไฟหน้าส่องไปได้ไม่ถึงสิบเมตร ภาคินก็เล่าว่า ระหว่างขับเขารู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างถนน แต่พอชะลอรถกลับไม่เห็นอะไร มีแค่หลักกิโลเก่าๆ ที่ผุจนตัวเลขเลือนหาย เสียงวิทยุในรถเริ่มซ่า ทั้งที่ก่อนหน้านั้นยังเปิดเพลงได้ตามปกติ แล้วจู่ๆเครื่องยนต์ก็ดับ กลางดอย ไม่มีบ้านคน ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ มีแค่ลมหนาวกับเสียงป่าเงียบผิดปกติ ขณะกำลังถกเถียงกันว่าจะทำยังไงดี ไฟสลัวสลัวสีเหลืองอ่อนก็ปรากฏขึ้น ไม่ไกลเหมือนแสงตะเกียงจากบ้านคน พวกเขาเดินตามแสงนั้นไป จนเห็นบ้านไม้หลังหนึ่ง ตั้งเดี่ยวๆอยู่ริมทาง บ้านเก่ายกพื้นสูง ไม้สีคล้ำเหมือนผ่านฝนผ่านหนาวมานานนับสิบปี ไม่มีป้าย ไม่มีรั้ว แต่ประตูหน้าบ้านเปิดอ้า เหมือนกำลังรอใครบางคนอยู่ ทันทีที่ก้าวขึ้นบันไดไม้ เสียงเอี๊ยดดังยาว เหมือนบ้านทั้งหลังถอนหายใจ ภายในบ้านมืดสลัว มีเพียงตะเกียงเก่าที่แขวนอยู่กลางห้อง ฝุ่นจับหนา กลิ่นไม้ผุผสมกลิ่นอับ เหมือนบ้านที่ไม่มีคนอยู่มานานแล้ว แต่แปลก ไม่มีใยแมงมุมเลย ภาคินเล่าว่าเขารู้สึกเหมือนมีสายตามองอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่ในบ้านมีแค่พวกเขา บนผนังมีรูปถ่ายขาวดำแขวนเอียงๆ เป็นรูปชายคนหนึ่ง ยืนข้างรถกระบะ ถนนด้านล่างในรูป เหมือนถนนราดยางเส้นเดียวกับที่พวกเขาขับขึ้นมา เพื่อนคนหนึ่งลงเรียกหาเจ้าของบ้าน ไม่มีเสียงตอบ แต่ตะเกียงกลับไหวเบาๆ ทั้งที่ไม่มีลม เสียงกึกกักดังมาจากชั้นบน เหมือนมีคนเดินลากเท้า ช้าๆ หนักๆ ทุกคนเงียบได้ยินชัด แม้แต่เสียงลมหายใจของกันและกัน ภาคินบอกว่าตอนนั้นเขาอยากออกจากบ้านทันที แต่พอหันไปมองประตู กลับเห็นบันไดที่เพิ่งเดินขึ้นมา เหมือนจะยาวขึ้น มืดลง และไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว สุดท้ายพวกเขาตัดสินใจพัก เพราะหนาว เพราะมืด และเพราะไม่รู้เลยว่าข้างนอกบ้านนั้นกับข้างในบ้านที่ไหนปลอดภัยกว่ากัน และคืนนั้นเอง เป็นคืนแรกที่บ้านไม้เก่าเริ่มรับรู้ว่ามีแขกมาเยือน เช้าวันถัดมา ถ้าเรียกว่ายังเป็นเช้าก็ได้ หมอกยังหนาจนมองเห็นแค่ปลายเท้า อากาศเย็นผิดปกติ เหมือนทั้งดอยไม่เคยรับแสงแดดมาก่อน ภาคินตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกเหมือนนอนไม่เต็มอิ่ม ทั้งที่ไม่ได้ฝันร้าย แต่หัวใจกลับหนักๆ เหมือนมีอะไรทับอยู่ ขณะเพื่อนๆกำลังสำรวจบ้าน ภาคินสังเกตเห็นสมุดเล่มหนึ่ง วางอยู่บนหิ้งไม้เก่าใกล้หน้าต่าง ปกสมุดบวมจากความชื้น เขียนด้วยลายมือสั้นๆว่า บันทึกเจ้าของบ้าน ข้างในไม่ได้เขียนทุกวัน เหมือนคนจดเท่าที่แรงจะมี เนื้อความพูดถึงถนนเส้นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า รถตกดอยอีกแล้ว ผมเห็นแต่ช่วยไม่ได้ เขามองไม่เห็นผม หน้าถัดไปเขียนสั้นมาก เสียงเรียกดังทุกคืนมาจากถนน ผมไม่อยากเปิดประตูอีกแล้ว และหน้าสุดท้ายตัวหนังสือเลอะเหมือนโดนน้ำ ถ้าใครหลงมาอย่าอยู่เกินสามคืน บ้านจะจำเสียงได้ เพื่อนคนหนึ่งเริ่มพูดเสียงเบา เขาเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่ว่า มีเจ้าของบ้านบนดอยเสียเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ รถพลิกคว่ำตรงโค้งหาดศอกตายคาที่ แต่ไม่มีใครกล้าขึ้นมารื้อบ้านเลย เพราะหลังจากนั้นคนที่ผ่านถนนเส้นนี้มาเห็นคนยืนโบกมือตอนกลางคืน ทุกคนเริ่มเงียบไม่ใช่เพราะเชื่อ แต่เพราะรู้สึกว่าบ้านหลังนี้เหมือนกำลังฟังอยู่ คืนที่สองอากาศหนาวจัด ทั้งที่เป็นช่วงปีใหม่ ลมพัดแรงจนบ้านไม้สั่นทั้งหลัง ประมาณตีสองภาคินสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงเคาะ ไม่ใช่เคาะประตู แต่เหมือนมีใครเคาะพื้นไม้จากใต้บ้าน ตึก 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 ช้า สม่ำเสมอ เหมือนนับจังหวะ เขากลั้นหายใจ ตั้งใจฟัง เสียงนั้นก็ค่อยเปลี่ยนเป็นเสียงลากของหนัก ทรุดไปตามใต้ถุน ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นบนชั้นบน ทั้งที่ไม่มีใครขึ้นไป ฝีเท้าเดินวนรอบห้อง แล้วหยุดตรงเหนือหัวพอดี เพื่อนอีกคนกระซิบว่าได้ยินเสียงกระซิบเหมือนคนพยายามพูด แต่ไม่มีคำ อย่าเปิด ประตูห้องนอนเริ่มสั่น ไม่แรง แต่สม่ำเสมอ เหมือนมีใครยืนพิงอยู่ด้านนอก และแล้วเสียงหนึ่งก็ดังชัด ไม่ใช่จากข้างนอก แต่ดังขึ้นกลางห้อง เป็นเสียงผู้ชายแก่ๆ หอบเหนื่อย เหมือนเพิ่งเดินขึ้นมา ยังไม่ถึงเวลา ไฟตะเกียงดับพรึบ บ้านทั้งหลังจมอยู่ในความมืด และในความเงียบนั้น ภาคินก็ได้ยินเสียงเดียวที่ทำให้เขาจำไม่มีวันลืม เสียงรถเบรกดังเอี๊ยด เสียงโลหะกระแทก และเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้นมา เหมือนอุบัติเหตุกำลังเกิดซ้ำอยู่ใต้บ้านหลังนี้ และคืนนั้นไม่มีใครกล้านอนหลับอีกเลย หลังคืนที่สองไม่มีใครกล้าพูดคำว่า ผีออกมาตรงๆ แต่ทุกคนรู้ตรงกันว่า บ้านไม้หลังนี้ไม่ได้ว่างเปล่า ช่วงหัวค่ำหมอกลงหนักกว่าทุกวัน หมอกมองลงไปนอกหน้าต่าง เห็นแค่เงาดำไหวไปมา เหมือนมีคนยืนอยู่หลายคน แต่พอเพ่งดูกลับเป็นเพียงต้นไม้ที่บิดงอ จนกระทั่งภาคินเห็นเงาสะท้อนในกระจกเก่า ไม่ใช่เงาของเขา ในกระจกมีชายคนหนึ่งยืนอยู่หลังภาคิน เสื้อเชิ้ตขาดรุ่งริ้ง ลำตัวเปื้อนดินโคลน ครึ่งหน้าเป็นเลือกแห้งเกรอะ ดวงตาขุ่น เหมือนคนที่ไม่ได้นอนมานานหลายปี ภาคินหันหลังกลับไปทันที แต่ข้างหลังว่างเปล่า เสียงหายใจดังขึ้นใกล้หูเย็นจัด เหมือนลมหายใจผ่านศพ อยู่ต่อเถอะ เสียงนั้นไม่ได้ดังออกมา แต่เหมือนดังอยู่ในหัว เพื่อนอีกคนกรีดร้อง เพราะเห็นผู้หญิงผมยาว นั่งห้อยขาอยู่บนขื่อบ้าน ร่างเปียกโชก หยดน้ำตกใส่พื้นเป็นจังหวะ ที่น่ากลัวที่สุดคือ ผีเหล่านั้นไม่ได้พยายามไล่ แต่เหมือนอยากให้พวกเขาอยู่ บ้านไม้เริ่มอุ่นขึ้น ทั้งที่อากาศข้างนอกยังหนาว เหมือนบ้านกำลังมีชีวิต เช้าวันที่สามทุกคนตื่นขึ้นมาด้วยความอ่อนล้าและพบความผิดปกติทันที เพื่อนคนหนึ่งหายไป รองเท้ายังอยู่ กระเป๋ายังวางพิงผนัง ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีคราบเลือด เหมือนเขาไม่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน ภาคินตะโกนเรียกชื่อ เสียงสะท้อนกลับมา บิดเบี้ยว เหมือนบ้านกำลังเลียนเสียง พวกเขาค้นทั้งชั้นล่าง ชั้นบน ใต้ถุน แต่ใต้ถุนบ้านกลับลึกกว่าที่ควรจะเป็น มืด ชื้น และมีกลิ่นเหมือนสนิมกับดินสด ต้นเสาไม้ต้นหนึ่งมีรอยขีดเป็นเส้นๆ เหมือนมีคนพยายามขูดเล็บ และมีเสียงเบาๆดังมาจากพื้นดิน ช่วยด้วย แต่พอขุดกลับไม่มีอะไร นอกจากเศษไม้เก่าและคราบน้ำมันเครื่อง ทันใดนั้น เสียงจากถนนดังขึ้น เสียงรถสตาร์ททั้งที่รถของพวกเขายังเสียอยู่ ภาคินเริ่มเข้าใจความหมายในบันทึก บ้านจะจำเสียงได้ บางทีบ้านหลังนี้ไม่ได้ฆ่าใครเอง แต่แค่เก็บ เก็บคนที่เสียงตรงกับอดีตเอาไว้แทน และครั้งนี้ถึงตาพวกเขาแล้ว หลังจากเพื่อนหายไป ไม่มีใครคิดจะอยู่ในบ้านไม้เก่าอีก แม้หมอกจะหนา แม้ถนนจะอันตราย พวกเขาก็เลือกออกไป ทันทีที่ก้าวลงบันได ทุกคนรู้สึกเหมือนแรงโน้มถ่วงเปลี่ยน ถนนลาดยางที่เห็นจากหน้าบ้านทอดยาวผิดปกติธรรมชาติ ตรงเกินไป เงียบเกินไป ภาคินจำได้ถนนเส้นนี้ไม่ควรตรง มันควรคดเคี้ยว เสียงฝีเท้าดังตามหลัง ไม่เร็ว ไม่ช้า เหมือนมีใครเดินรักษาระยะเอาไว้ หมอกเริ่มแยกออก เผยให้เห็นเงาคนยืนอยู่ริมถนนหลายเงา ท่าทางเหมือนคนโบกรถ บางเงาหัวเอียงผิดมุม บางเงาขาดบางส่วน และในหมอกนั้นเอง พวกเขาเห็นชายชรายืนพิงไม้เท้า ใบหน้าเหมือนในรูปถ่ายขาวดำ เขาพูดด้วยเสียงแหบพร่าแต่ชัดเจน มาหาเขาใช่ไหม ชายชราพาพวกเขาเดินไปตามถนน แต่ยิ่งเดินยิ่งรู้สึกเหมือนเดินย้อนเวลา รอยยางรถเก่าปรากฏขึ้น คราบเลือดแห้งติดตามโค้ง ชายชราหยุดตรงจุดหนึ่งที่มีศาลไม้ผุๆตั้งอยู่ข้างใต้ คือรถกระบะพังยับ คันเดียวกับในรูปถ่าย เขาไม่ได้หาย ชายชราพูด เขาแค่ยังไม่ออกจากถนนเส้นนี้ ทันใดนั้นเสียงเพื่อนที่หายไปดังขึ้น เรียกชื่อภาคิน มาจากในหมอก ชายชราพาพวกเขากลับไปที่บ้านไม้ แต่บ้านไม่เหมือนเดิม ใหม่ขึ้น สะอาดขึ้น เหมือนย้อนกลับไปในอดีต ชายชรายอมรับในที่สุด เขาคือเจ้าของบ้าน และเขาไม่เคยตาย คืนอุบัติเหตุนั้นเขารอด แต่คนอื่นไม่รอด และตั้งแต่นั้น เขาเห็นคนตายบนถนนเส้นนี้ ได้ยินเสียงเรียกทุกคืน เขาสร้างบ้านหลังนี้เพื่อเป็นที่พักให้ผู้หลงทาง ทั้งคนเป็นและคนตาย พลังที่ทุกคนรู้สึกไม่ใช่คำสาป แต่เป็นผลจากการอยู่ร่วมกับความตายมานานเกินไป เพื่อนที่หายไปถูกดึงเข้าไปในช่วงเวลาซ้ำของอุบัติเหตุ เพราะเสียงฝีเท้า เสียงรถ และความกลัว ตรงกับอดีต วิธีเดียวที่จะพาพวกเขากลับมา คือทำให้อุบัติเหตุจบ พวกเขาจุดไฟ เปิดไฟรถ ส่งสัญญาณ จนเจ้าหน้าที่กู้ภัยขึ้นมาถึง ในเช้าวันที่หมอกบางที่สุดในรอบหลายปี เมื่อเสียงไซเรนดัง เสียงถนนเงียบลง หมอกจาง และเพื่อนที่หายไปถูกพบอยู่ข้างศาล ยังมีลมหายใจ แต่ดวงตาเหมือนคนที่เห็นความตายมาทั้งชีวิต บ้านไม้หลังนั้นหายไปหลังจากวันนั้น ไม่มีใครพบบ้านอีก แม้จะขึ้นดอยเส้นเดิม แต่คนพื้นที่ยังพูดกันเบาๆว่า คืนไหนหมอกลงจัด จะเห็นไฟตะเกียงลอยอยู่กลางดอย และถ้าได้ยินเสียงใครเรียกให้พัก อย่าหยุดรถ เพราะบางบ้านไม่ได้เปิดไว้ให้คนเป็นเข้าพัก